ไปนะ มาค่ะวันนี้ครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตามากเลยค่ะพี่พีทขา
ครับ
ครบทีมมาก
ก็มา
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ โรเตอร์โรเตอร์เป็นไงบ้างคะ
สบายดีครับ
<laughs> ทำไมทำไมเงียบอะคะชมค่ะพี่สาวค่ะ
กำลังรอน้องพูดอยู่ รอเราจะพูดอะไร
เออ นานๆทีได้นานๆทีได้เจอ
ใช่ค่ะนานๆทีก็ได้ออกงานเป็นครอบครัวแบบ
ใช
เต็มๆสักทีค่ะ
่ เออ
ก็ปกติก็จะมีแค่หนูพี่เซย่าค่ะ
หนู
แล้วก็คุณแม่
เออใช่แล้วเป็นไงบ้างน้องน้องชายวันนี้เราแบบโห เป็นหนุ่มหล่อหล่อเชียว ขอบคุณครับ
น้องชายชอบแว่นเหรอ
อ๋อ
น้องชายแบบ
เอา
ถ้ามางานแว่นเนี่ยไปทุกงานค่ะชอบ
ครับ พี่พีค่ะเป็นไงบ้างคะลูกๆแต่ละคนโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้ว
ก็ ต่อสู้กันไปครับเพราะว่า
ต่อสู้
ภารกิจเยอะมากสามคนก็ ค่อนข้าง ผู้จัดการจะหนักหน่อยพี่เจงจะหนักหน่อยเพราะว่าต้องดูแลคิวสี่คน
อ๋อ อ่า
และคิวตัวเองด้วยห้าคนก็วุ่นวายพอสมควร
จริง แล้วพี่เจงขาเนี่ยลายล่าสุดก็คือแบบ
น้องโรเตอร์
ออร่าออกแล้วนะคะ คิวก็ต้องแบบเรียกมาเยอะเหมือนกัน
เริ่มมีงานบ้างแล้ว
อ่า
แต่ว่าก็ยังรับได้ไม่เยอะเพราะว่าน้องติดแข่งรถเยอะ
อ่า
ก็ส่วนมากงานอีเวนต์ก็จะแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เขาก็ติดแข่งตลอด
อืม เป็นไงบ้างได้ ลูกเราเนี่ยเป็นขวัญใจสาวๆนะตอนเนี้ย
จริงเหรอ
จริงพี่พีคเราไม่ได้โกหก
ขวัญใจสาวๆและหนุ่มๆ
<laughs> เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ
รู้ตัวรู้ตัวใช่ไหมโรเตอร์
ฮะ
รู้ครับ
ว่าอยู่แบบ
โอ้
อยู่ฮอตน่ะ
อุ้ย ไม่ไม่เพื่อนเพื่อนหนูบอกเวลาเพื่อนเพื่อนหนูเจอเขาก็จะแบบโรเตอร์ดังใหญ่แล้วนะอะไรอย่างเงี้
รู้ตัวด้วย
เออ
ยใช่แต่จริงๆเตอร์เขาไม่ค่อยเล่นโซเชียลแบบขนาดนั้นนะเขาแบบใน
อืม
TikTok ก็ลงแบบ2 เดือนครั้งหรือเดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ เป็นไงบ้าง feedback จากพี่ๆสาว
ส่วนมากหนูว่าน่าจะมาลงที่หนูกับพี่เซย่าค่ะแบบ
ๆเออเขาว่ายังไงบ้าง
ก็แบบบางครั้งก็แบบอุ้ยแบบฝากบอกน้องด้วยนะว่าแบบหล่อมากอะไรอย่างเงี้ยหรือเพื่อนบางคนก็ชอบน้องหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ต้องแบบอุ้ยใจเย็นก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย เห็นไหมล่ะ เออ แล้วเรารับมือกับสาวๆเหล่านั้น
เราก็จะห่วงค่ะ
เออเห็นไหมล่ะ
เราก็จะแบบไม่เห็นหล่อเลยหล่อตรงไหน
เออ
เนี่ยบอกว่า
อันนี้คำปฏิเสธ
เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องชอบ
ตอนนี้ถึงคราวหนูมาห่วงน้องบ้างแล้ว
ใช่ตอนนี้ถึงตาหนูห่วงน้องบ้างค่ะ
เออ เป็นไงบ้างมันเหมือนการเอาคืนไหม มันเหมือนการเอาคืนไหมโรเตอร์ พี่สาวเขาเอาคืนเรานะ
ไม่นะครับ เออ ก็ไม่นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้คุยด้วยอยู่แล้ว
อ๋อแล้วเรารู้สึกไหมว่าเราฮอตขึ้น
ไม่นะครับ ก็ แค่ได้ยินพี่สาวบอกเฉยๆเขาบอกเพื่อนๆเขาบอก
เขาบอกว่าอะไร แล้วมีเยอะไหมที่แบบฝากพี่ๆมาบอกเนี่ย
ก็
เยอะไหม
มีบ้างนะ
เออ ยังอยู่โรงเรียนกับสาวๆมาจีบแบบตัวต่อตัวต่อตัวเลยไหมมีไหม
ไม่ค่อยครับ เพราะว่าแบบ
เพราะว่าเตอร์เขาหน้านิ่ง
เขาน่ากลัวค่ะ
อ๋อ
น่ากลัว
เขาหน้าจริง
สาวบัว
เขาจะเข้าทางหนูกับพี่เซย่า
ใช่จริง จริงๆเพราะว่าแบบมีคนมาถามหนูเยอะมากเลยแบบอายุเท่าโรเตอร์อะไรเงี้ยสาวๆเขาก็แบบโรเตอร์โสดไหมคะพี่เซย่า
เออ
แล้วตอบไปว่ายังไงพี่คะ
หนูก็บอกว่าก็โสดนะแต่ว่าเขาแบบโฟกัสเรื่อง
โสดจีบ
โอ
งาน
อ่า
ยาก้
ยโสดจริงหรือเปล่าเมีย
โสดจริงค่ะโสด
โสดจริงค่ะ
เอ้ย
จริงค่ะ
โสดจริงหรือเปล่าคะโรเตอร์
ครับ
เขินไหมเนี่ยเวลาแบบเจอพี่ๆเขาถาม
นิดหน่อยครับ
<laughs> นี่หน่อยน่าจะเริ่มได้
จริงๆน้องเป็นคนขี้อายมาก
น่าจะเริ่มชินได้แล้วนะ
มีสเปคไหมมีสเปคไหม
ไม่มีครับ แล้วแต่
มิยา รู้ความจริงไหมลูก
รู้ค่ะ
เอ๊ะ
มิยาบอกหน่อยเร็ว
เออด้านน้องชอบคนเรียบร้อยค่ะชอบคนเรียบร้อยชอบคนถือศีลห้า
อ่า
เออ
โอ้โห
จริง
ยังไง
โอ้โห แรง
อันนี้เรื่องจริงค่ะอันนี้เรื่องจริง
มียาแล้วน้องมีสเปคสาวเอ้ยน้องมีสาวๆที่ชอบไหมแบบว่ามาเล่าให้เราฟังไม่มีเลย
ไม่มีเลยค่ะไม่มีจริงๆหนูก็พยายามแบบเฮ้ยโรเตอร์คนนี้น่ารักไหมคนนี้น่ารักไหม
เออเออ
น้องไม่เคยพูดเลยค่ะว่าแบบคนไหนน่ารักอะไรเงี้ยคือเขาจะนิ่งมากอะไรเงี้ย
เออ แล้วจะรู้ แล้วจะรู้ได้ไงคนไหนถือศีลห้าจริงๆลูก
ต้องวัดจากอะไร
มันสาวๆบอกทาง
อันนี้หนูขอไม่ยุ่งให้น้องตัวเอง
บอก บอกหนทางสาวๆหน่อยเขาจะต้องทำตัวยังไง
เขาชอบใส่คนชุดสีขาวใช่ไหมชุดสี
อ๋
อ่า
ขาว
อ
อยาก
ต้องแต่งชุดขาวมาหาโรเตอร์
ใช่
นั่นแหละใครอยากเจอโรเตอร์ใส่ชุดขาวมา
เขาจะชอบพูดกับหนูทุกวันเลย
ก็บวกหนึ่งก่อนแล้วบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง
อ๋อ เออ
แล้วก็เรียบร้อย
หรือว่าต้องชวนไปทำบุญ
เฮ้ย
ชวนเราไปทำบุญ
จริงจริงจริงเขา
ผมกับเพื่อนไปทำบุญกันนะ
เออ
ใช่
ชอบทำบุญใช่ไหม
ใช่
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่า
เออ
ไม่เดี๋ยวอาทิตย์นี้จะพาน้องไปสองคนไปแข่งที่ภูเก็ต
ค่ะ
อืม
ก็สำหรับแฟนๆโรเตอร์หรือ FC มิยาก็ตามไปเชียร์ได้ที่
ใช่
สะพานหินนะอาทิตย์นี้น้องโรเตอร์แข่ง แต่ก็แฟนคลับน่าจะตามไปกันเยอะอยู่
ก็แนะนำให้แต่งตัวสีขาวไว้
ใช่
ใช่
ปิดมิดชิดด้วยนะคะต้องมิดชิด
อ่า
ใช่ต้องมีชิด
ใช่ ต้องมีชิดด้วย
ให้โรเตอร์ได้เห็นว่าเราแบบถือศีลห้าจริงๆ เอาเป็นไงบ้างแต่ละคนแบบว่าที่ครอบครัวก็กำลังทำสร้างบ้านกันอยู่เนาะ
ใช
ทำ
่
ถึงไหนกันบ้างแล้ว
บ้านกันครับทำบ้านกันแล้วก็
พี่พีท
ทำบ้านกันแล้วก็อีกใกล้แล้วครับก็ตอนนี้ก็ตกแต่งใดๆอยู่ก็ยังรับ Product เข้ามา
ได้หมด
barter กันเรื่อยๆ
เออ
นะก็เลยยังไม่เสร็จนาทีเพราะจะมีค่อยๆทยอยมากันเรื่อย
อันนี้นานเท่าไหร่ครับบ้านหลังใหม่
ๆไม่นานจริงๆไม่นานมากนะปีนึง
ไม่ถึงปี
น่าจะเริ่มยังไม่ถึงปีเลยค่ะสร้าง
ใช่ค่อนข้างถือว่าค่อนข้างเร็วตอนนี้สักประมาณ
เร็วอยู่
70
70-80%แล้ว
70-80%แล้วล่ะเหลือแค่รายละเอียดเล็กน้อย
เห็นทุกคนต้องไปตรวจบ้านต้องมีส่วนร่วมในการแบบ
ใช
เช็ค่ คุณภาพต่างๆ
ใช่แต่จริงๆแล้วว่าส่วนมากคือสองคนนี้เลยค่ะ
เออ
คน
ใช่ปะ
ใช่
นี้เป็นหลักเลยค่ะ
คนนี้เป็นหลักจะแบบเป็นคนที่แบบว่าดูสไตล์บ้านแล้วก็แบบ
เออ
หนูอย่างเงี้ยหนูอยากได้สีนี้นะนางบอกว่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
อุ้ย
เพราะ
เพราะว่ามันเหมือนมันไม่เข้ากับแบบ feel ของบ้านเขาอยากได้แบบเขาอยากได้
ที่เขาอยากได้
feel แบบอะไรอะ เรียกว่าอะไรอะ
Timeless
อ๋อทำเลย
timeless ใช่แบบอยู่ได้ตลอด
แล้วสิ่งที่หนูอยากได้คือ
ไม่คือ
หนูกับป๊าป๊าเหมือนกันหนูชอบแบบ
เขา
art art
เราชอบ art art ชอบแบบ
อ๋อ
art deco art art หน่อยใช่แต่ว่า
แปลกๆอะไร แบบเวียๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบสีๆแต่ว่า
น่าจะต้อง
มันไม่ work
เราต้องไปหาหลังอื่นสร้างไป
แสดงว่าบ้านหลังนี้ก็คือสไตล์จาก
เพราะ
สไตล์โรเตอร์เลย
โรเตอร์เลย
ก็เป็นคุณแม่มีย่าแล้วก็
ใช
โรเตอร์
่
อ๋อสามเสียงมันแพ้
เออสองคนนี้ก็
แพ้สองสาวเสี่ยวแพ้สอง
ใช่ทำอะไรไม่ได้เลย
แสดงว่าหลังต้องแบบลงทุนมากนะสำหรับ
เอ้ลงทุนไม่ได้หรอกแต่ว่าสไตล์มันจริงๆมันเหมือนแบบว่าเราจะแบบ
ค่ะ
เราชอบแบบ loft industrial หน่อยๆแต่ว่ามันไม่เข้าอะไรกับใครเลย
เออ
อืม
เราก็อุตส่าห์หนีไปที่โรงรถแล้วโอ้ที่โรงรถหวังว่าจะได้สไตล์นั้นก็โรงรถก็กลายเป็นสไตล์เดียวกับบ้าน
ก็คือแพ้โหวตหมดเลย
ก็ยัง
แพ้หมด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร timeless
แพนเสร็จมันช่วงไหนครับพี่พีทที่แบบว่า
จริงๆเร่งเร่งที่สุดแล้วครับเพราะว่าอยากพี่เจงบอกว่าอยากย้ายเข้าไปตอนไหนภายใน
ใช่
ภายในปีนี้
ก็
ปีนี้
บอกช่างไว้ว่าจะไป celebrate ปีใหม่ที่นั่น
เออ
ใช่
แล้วคนนี้จะโทรตามจิกตลอดเลย
ตามช่างเหรอ
แล้วโรเตอร์จะแบบว่า
ตามช่าง คนนี้เป็นคนคุยกับช่างนะคะ
ปูกระเบื้องเมื่อไหร่ครับ
เออ
ต้องเสร็จวันนี้วันนี้นะครับอะไรอย่างเงี้ย
โอ้การใหญ่มากเลยนะ
อันนี้คือโหดขาโหดประจำบ้าน
ใช่โหดมาก
ไม่ได้โหดหรอกเขาเป็นคนแบบต้องแบบตาม plan อะไรอย่างเงี้ยเป็นคนเป๊ะ
เป๊ะอ่ะเป๊ะ
โรเตอร์บ้านจะเสร็จทันเวลาใช่ไหมคะ
ทันครับ ผมว่าทันครับ
พยายามอยู่
โรเตอร์เวลาคุยกับช่างขู่เขายังไง แนะนำหน่อย
ก็ไม่ได้คุยหรอกครับผม ก็แบบบอก deadline
เออ
กับเขาให้แบบชัดๆนะครับ
เออ
แล้วก็ หมายถึงว่าคือถ้าเขาเลย deadline เราก็บ่นได้นิดนึง
โอ้
นิดนึงนิดนึง
บ่นได้
ปรับเขาเลย
ไม่
ในสัญญามีครับ
อ๋อสุดยอด
ไว้
แรงมากโอเคไหม
ครับ
ขอบคุณ โอ้แล้วคลิปในคลิปที่ไปตรวจบ้านกัน
เออ
ค่ะ
กลัวมากความสูง
บ้าน
โอ้โห
ลงบันไดไม่ได้เลย
กลัวมาก กลัวมากแล้วคือร้องไห้เลยค่ะ
คือตอน
เนี่ยเราเลย
เออ
เราไปอ่านสมมติไปเช็คบ้านประมาณ5 ครั้งใช่ไหมครับเราก็ ทุกครั้ง
จะเอาไว้ถ่าย
เขาจะขึ้นไป
เออ
อ่ะครั้งแรกขึ้นไปใช่ไหมก็ไม่ได้คิดอะไร
เออ
ขึ้นไปก็ไม่ได้ตอนขึ้นไม่ได้เถียงไม่ได้บ่นอะไรเลยครับ แต่ตอนลงนี่คือน้ำตาไหลเลย
เออ ซึ่งมันสูงไหมอะสำหรับโรเตอร์
ไม่สูงครับ
ไม่สูงค่ะ
ไม่ไม่
ผมเดินลงไม่จับอะไรเลยผมแค่เดินลงเหมือน
อืม
ใช่
บันไดเลย
หนูกับโรเตอร์วิ่งขึ้นวิ่งลงได้เลยอะค่ะแต่ว่า
เออ
ใช่
เซียคือขาสั่นแล้วร้องไห้
อ่ะ อ่ะ
40 นาทีครับ
โอ้
ไม่เพราะว่ามัน
โห
ใช่
ได้กว่าน้อง
เดี๋ยว
ใช่
จะลงอ่ะรอนาน
กว่าจะลง
เกือบเกือบ
มาก
ได้เนี่ยเกือบชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่ง
ผมเห็น
อ่ะ
เหมือนหนูแบบจะลงแล้วหนูก็ฮึบฮึบแล้วก็หายใจไม่ออกก็เลย
ช่างแอบหัวเราะ
เออ
ขึ้นมาอีก
คลิปนั้นคือ40นาที
ใช่
ก็คืออันนั้นตัดแค่บางส่วนไงแต่ว่าถ้าคือแบบว่าเอาเวลาจริงๆที่ลงมาถึงพื้นชั้นหนึ่งเนี้ยคือแบบเกือบชั่วโมงทุกครั้ง
ใช่ครับ
ไม่เพราะว่าบันไดมันแบบมันเลยมันชัน
เลย
ข้ออ้างข้อ
มาก
เออ
อ้าง
แต่ละเซียไม่ร้อนเหรอลูกอยู่บน
ไม่แต่ผมก็ไม่เข้าใจเขาเพราะว่า
ร้อน
เขาก็เราไปครั้งอื่นที่ไปก็เดินขึ้นไปทุกครั้ง
เออ
แต่ก็
ไม่คือหนูชอบแบบ
ขึ้นคือเขาขึ้น
ลืมตัวอะไรเงี้ยแบบคุยไปด้วยแล้วก็เดินขึ้นไปด้วยแล้วลืมไปว่าตัวเองมาอยู่ชั้นสอง
ลง
อ๋
แล้ว
ไม่ได้
อ
<laughs> แล้วก็แบบติดแล้วก็แบบลงไม่ได้คือหลายรอบมากๆแล้ว
เออเออ
จนตอนนี้หนูแบบเรียนรู้แล้วว่าจะไม่ขึ้นไปอีกแล้ว
อ๋อแต่ว่าปกติก็คือกลัวอยู่แล้วถูกปะ
ใช่ ใช่คือกลัวแค่อันนี้แหละค่ะมันน่ากลัวมันแบบ
อ๋อ
มันเหมือนมันแบบ
เป็นบันไดช่างอะเนาะ
มันเป็น ใช่บันไดช่างอ่ะมันเลยน่ากลัว
อ่า
ไม่ตอนนี้บันไดกำลังทำมาลูกคราวหน้าเดินบันไดปกติแล้ว
กำลังทำเลย
เออ ก็เดินเดินขึ้นได้แล้วเนาะ โอเคขอบคุณครับ